สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ขอจัดอียานอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นะ อียานยันแตดนะคะ อีเฮียนี่แก่กะโหลกกะลาแก่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เอฟ ซี กูถามมึงหน่อย วันที่ตำรวจบุกมาจับลุงที่บ้านเนี่ย มาจับลุงที่บ้านเพื่อที่จะเอาข้อข้อข้อผิดให้กับลุงเนี่ย กูถามหน่อย มีแต่นักข่าวนะรู้ ว่าลุงพลเนี่ย จะถูกตำรวจลงไปที่กกอก ไปจับที่บ้าน กูถามว่าลุงรู้ไหม ลุงไปก่อนหน้าด้วย ไปกลางคืนด้วย นะ ไม่ใช่ไปตอนเช้า ลุงเขานัดกับทนายต่อ นะ ทนายเท ตอนเช้า ลุงกับป้าจะรู้ไหม ว่าจะมีตำรวจบุกมาที่บ้านอีสัตว์ กูถามมึงหน่อยอียาน มึงจะให้ป้าแตนน่ะอยู่กับลูกเขา มึงอะคิดอกุติอกุศล ชิบหาย ชีวิตของคนน่ะ อยู่ในเส้นได้ ไม่รู้จะตกเส้นได้ตอนไหน ไม่รู้จะตกเชือกตอนไหน อยู่ในคุกแล้วอ่ะ อีสัตว์ ขาเข้าไปข้างนึงแล้วเข้าไปเกือบหมดตัวแล้วเหลือแค่ขาเดียวเนี่ย ยันเอาไว้เนี่ย มึงยังจะมีหน้ามาบอกว่าป้าหึงหวง นะ ป้าหึงหวงไม่ปล่อยให้ผัวไปคนเดียวอีเหี้ย เขาเป็นคู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วใครจะรู้ว่าตำรวจมาบุกมาที่บ้าน ป้าก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น รู้แต่นักข่าว นักข่าวนั่นแหละรู้ดี จริงไหม เอฟ ซี บุกมาที่บ้านแล้วลูกเขาเปิดประตูมาใครจะรู้ ถ้าป้าเขารู้ว่าตำรวจจะบุกมา ป้าเขาคงไม่ทิ้งลูกเขาหรอกอีดอก สันดาน มึงน่ะ ปากเนี่ยเอาไว้กินข้าวเถอะอียานเลย แกจะตายโหงตายห่าอยู่แล้วเนี่ย มึงก็ยังไม่ คือมึงสิ้นคิดอ่ะ กูถามมึงหน่อยสิ นะ อีสางเน่ามันทิ้งให้ลูกมันตายอยู่บนเขาอ่ะ มันเคยไปใยดีไหม มึงไปเตือนมันสิ อีสัตว์ ก่อนที่มึงจะมาทำตรงนี้กูเห็นด่า นะ ด่าอีสางเน่าว่าอีสางเน่าอย่างง้นอย่างนี้ อีสัตว์พอย้ายเปลี่ยนข้างมาทางนี้ต่อ นะ มานั่งด่าป้าแตน ว่าทิ้งลูกทิ้งเต้า ตัวเองมัวแต่หึงผัว ตามผัวไปกรุงเทพ อีสัตว์เอ้ย คนชีวิตของเขาต้องเข้าไปในคุก อีเหี้ยเขาไปเป็นกำลังใจให้กันและกัน มันจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ในการที่จะต้องไปขึ้นไปในกรุงเทพจะต้องไปจ่ายค่าทนงทนายความมันต้องมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เขาก็ต้องปรึกษาเมียเขาอีเหี้ย นะ ถ้าเขารู้ว่าตำรวจจะบุกมาจับลุงพลน่ะ ตอนเช้าอ่ะ ลุงพลเขาไม่ไปกลางคืนหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เนี่ย เขาก็ไม่ไม่ไป เขาไม่ได้หนีนั่นแหละพอเขาไปกลางคืนก็หาว่าลุงหนีอย่างงู้นหนีอย่างนี้ สันดานหมา พวกมึงอ่ะมันมีแค่นี้จริงๆอียานอีเลวอีแก่ สมองมันคิดบ้าง คิดแต่เรื่องหีหีคุยคุยนี่แหละ หึงก็โดนหึงคนนี้หึงเหี้ยอะไรเขาจะมาหึงอะไร หาว่าหึงเมียหมอปลามั่งอย่างนั้นอย่างนี้ นะ เขาไม่หึงหรอก หาย สันดานเลวอ่ะมึงเนี่ย คิดน่ะคิดให้มันได้มึงไปเตือนมันไอ้สางเน่าน่ะไปเตือนมันบ้าง นะ มันยังไม่เคยรักลูกมันเลยเรียอะไร เปิดรับบริจาค เคยขึ้นไปตามไหม นักข่าวสัมภาษณ์มันก็บอกมันขึ้นเขาไม่ได้เป็นลมอีดอก กูเห็นมึงหันไปหามันหน่อยสิ มันนั่งด่าแต่ป้าแตนด่าแต่ลุงพลว่าไม่ห่วงลูกถ้ามึงรักลูกมึงจริงมึงก็ทิ้งลูกมึงทำไมอีสัตว์ถ้าเขารู้ว่าตำรวจจะบุกมาจับเนี่ย เขาจะไปทำเหี้ยทำไมกรุงเทพไปมอบตัวที่กรุงเทพอ่ะ ฮะเพราะว่าทนายเทเขาให้ไปที่กรุงเทพต้องไปเจอทนายเทเขานัดพบกัน อีเหี้ย มึงอะรู้ดีทุกอย่างแต่มึงต้องตอแหลไงออกมาด่าไง ออกมาต่อว่าไง พยายามที่จะให้โลกรู้ว่าป้าแตนเนี่ยนะไม่รักลูกทอดทิ้งลูกให้ลูกอยู่กับบ้านอีตอแหลนั่นน่ะอีสางเน่าน่ะมันตั้งตอแหลทุกวันทุกวันเนี่ย มึงเคยไปสั่งสอนมันบ้างไหม ออกมาตอแหลสังคมอ่ะอีดำน่ะ ถามหน่อย สอนมันมั่งสิมันปล่อยให้ลูกมันตายอ่ะเดินขึ้นเขาเนี่ยมันเคยไปใยดีไหม ลุงกับป้าช่วยดูแลลูกให้ อีสางเน่าก็ออกมานั่งด่ามึงดูแลตรงไหนยังไงมึงดูแลไหมตอนที่กูท้องเนี่ยกูตั้งท้องเนี่ยนะเคยมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้กูไหมเคยมาดูแลลูกกูไหมตอนกูคลอด เขาไม่ใช่ผัวมึงอีอ่ะ มึงไปเตือนมันมั่งอียาน ให้มันควบคุมสติของมันหน่อย อย่าได้ออกมาตอแหลเหมือนมึงอีสางเน่าเนี่ย นะ นั่งแม่งเลี่ยไรใส่ชุดขาวเลี่ยไรแม่งทั้งครอบครัว ปล่อยให้ลุงกับป้าต้องเผชิญทุกข์ใส่ร้ายป้ายสีอีสัตว์ มึงอย่าให้พวกกูของขึ้นกันนะ กูสาไปตามขบวนการแล้วนะกูจะไม่อยากออกจะมาพูดมาด่าคนแก่ๆมึงอะ กูจะบอกให้ นี่อะไร ออกมานั่งด่านั่งโคตรด่าโคตรเง่าเหล่ากอ มานั่งด่าว่าเขาไม่รักผูไม่รักลูกปล่อยทิ้งลูก ถ้าเขารู้ว่าตำรวจจะมาล็อกอยู่ที่บ้านเนี่ย เขาจะไปหาพ่อหาแม่มึงเหรอยานไอสัตว์ มึงเคยดูแลครอบครัวมึงไหมดูแลลูกมึงไหม มานั่งว่าคนอื่นเขาเนี่ย นะกูถามหน่อย หน้าโมโหหน้าหมั่นไส้ เอฟ ซี ดูไปบอกว่าป้าไม่รักลูกปล่อยทิ้งลูก ลูกเปิดประตูไปเจอตำรวจตำรวจบุกมาที่บ้าน ว่าลุงกับป้าหน้าหีตอแหล แม่งตอแหลจริงๆอีหยานแม่งเจอหน้ากูเอาตีนแม่งอุดปากอีสัตว์เนี่ย แกจะตายเหี้ยไม่มีสมอง สัตว์เอ้ย โมโหนะ นะเขาไม่อยากคุยกับผีอย่างมึงหรอกไอ้เหี้ยไอ้หน้าผี หน้าผีไม่พอใจสกปรกโสโครกกูถามมึงเรื่องหนึ่งนะอียาน นะมึงไปร้องเรียน นะมึงไปร้องเรียนพุทธอ่ะ มึงไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะ ของลุงพลที่ไปสร้างวัดอ่ะ นะมึงไปร้องเรียนอีสางเน่าด้วยนะ นะมึงไปร้องเรียนอีสางเน่าด้วยนะอีสางเน่ามันเปิดรับบริจาคทำบุญให้ลูกมันน่ะ นะมึงไปร้องเรียนด้วยอีสัตว์ เออ เล่นจริงๆลุงพลน่ะแต่ฟังมึงแม่งโคตรเหี้ยเลย อีสางเน่าก็เหี้ยอีดอกทองนี่ตัวหนึ่ง อย่าให้กูสูนนะกูบอกให้ ตอแหลออกมานั่งพูดแหละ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  นั่งกระแซะกระแนะกระแหนพี่สาวพี่เขยตัวเองทั้งทั้งที่มันเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีดอกว่าลุงพลฆ่าลูกมันนี่เหี้ย มึงนั่นแหละสารเลวอีสางเน่าอีดอกทอง ถูกไหมอียานมึงไปตบปากมันด้วย นะ อย่าตอแหลรวมหัวกันพวกมึงอ่ะ เอาความจริงมาพูด ตอแหลปกปิดความผิดตัวเอง เหี้ยสางเน่าเนี่ย มึงอีกตัวหนึ่ง นะอียาน แม่งนั่งด่าเขาอยู่ได้เขาใครไม่รักลูกรักผัวไอสัตว์ ผัวจะเข้าคุกอยู่วันสองวัน อีเหี้ย ทำไมเขาจะไม่ห่วงลูกเขา ลุงป้าทำไมจะไม่รักลูกเขา ถ้าเขารู้ก่อนนั้นนะว่าตำรวจจะบุกมาล็อกคอลุงพลวันนั้น แล้วเขาจะขึ้นไปกรุงเทพหาพ่อเหรอไอสัตว์ แค้นจริงเลย